มากันอีกแล้วค่ะกับ AMG ทัวร์ทั่วไทยนะคะสำหรับวันนี้เราก็อยู่กันที่ Central EastVille อีกแล้วค่ะ AMG นะคะพารถนำเข้านะคะหลากหลายรุ่นนะคะ มาให้ลูกค้าดูใกล้บ้าน ใครที่กำลังมองหารถดีๆ อย่าลืมแวะมาทักทายเรากันที่ Central EastVille ชั้น หนึ่ง ลานโปรโมชั่น สาม สังเกตง่ายๆนะคะ เราอยู่กันที่หน้า Four Seasons นั่นเองค่ะ Mustang Mach-E ใครที่อยากจะยลโฉมตัวรถไฟฟ้าพลังม้าคันนี้นะคะ สามารถมาดูคันจริงได้ที่ Central EastVille นั่นเองค่ะสำหรับคันตรงกลางคันนี้นะคะ คือ Alphard เอส ซี นั่นเองค่ะ ซึ่งจะมาเพียงวันนี้วันเดียวเท่านั้น ตั้งแต่วันที่ สาม มีนาถึง แปด มีนานะคะ ตรงนี้จะเป็น Porsche Macan สี Miami Blue มาจอดโชว์ให้ทุกคนได้ยลโฉมคันจริงกันแน่นอนค่ะ ส่วนคันที่ สาม นะคะ เป็น Toyota Voxy คันนี้เลยค่ะ เป็นมินิแวนที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ครอบครัวนั่นเองค่ะ ใครที่อยากดูคันจริงนะคะ เรามีให้ดูทั้ง สาม คันภายในบูธนะคะ และไฮไลท์ของเรายังมีตัว Alphard ให้ลูกค้าได้ Test Drive กันภายในงานด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ที่นี่เลยนะคะ เราก็มีตัว Test Drive นะคะ เป็นตัว เอส อาร์ ซี ให้ลองขับและ Test Drive กันภายในบริเวณนี้ด้วยค่ะสำหรับลูกค้าที่อยาก Test Drive และอยากรู้ว่าสมรรถนะของตัว Alphard เนี่ยเป็นยังไง ขับนุ่มแค่ไหนก็ลองมาหาเราได้ค่ะ และเราไม่ได้มีเพียงแต่ Alphard ให้ Test Drive ภายในงานนี้นะคะ เรายังมี Mustang Mach-E ให้ลูกค้าได้ Test Drive กันภายในงานด้วยค่ะ เพียงแค่ลูกค้านะคะ จองคิวกันเข้ามาล่วงหน้านะคะ เพื่อที่จะได้คิวในการ Test Drive ไม่ว่าจะเป็น Mustang Mach-E หรือว่า Alphard นั่นเองค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหารถดีๆ อย่าลืมนะคะ แวะเข้ามาหาเราได้ที่บูธ Central EastVille ชั้น หนึ่ง ลานโปรโมชั่น สาม ที่หน้า Four Seasons ค่ะ และพบกันตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ แปด มีนาคมนี้นะคะ